นิยายเสียงเรื่องขอแค่ได้รัก แต่งโดยกอใจ บทที่แปด จดหมาย ตอน สองทับสอง อนัญญาไม่รู้จะทำอย่างไร จะปฏิเสธก็ไม่ได้ เพราะภาพมันฟ้องชัดเจน จะพูดมากไปก็เข้าตัวอยู่ดี จึงตกลงขอลาออกเองตามคำแนะนำของผู้จัดการฝ่ายบุคคล จากนั้นก็เดินเหม่อลอยไปนั่งร้องไห้อยู่ในรถคนเดียว อยากหาใครสักคนมาช่วยปรับทุกข์ แต่จอมขวัญเพื่อนสนิทก็ไปบินเสียแล้ว อีกหลายวันกว่าจะกลับ นั่งสะอึกสะอื้นอยู่นาน จนกระทั่งได้รับข้อความทางโทรศัพท์มือถือ เปิดอ่านจบก็ตัดสินใจขับรถออก วันนี้มิตรไม่ไปทำงาน เพราะขี้เกียจตอบคำถาม เรื่องใบหน้าที่มีรอยฟกช้ำของตนเอง แต่ด้วยตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ ทำให้เขาต้องเช็คอีเมลของบริษัทอยู่เสมอ เผื่อมีเรื่องด่วนที่เขาจำเป็นต้องไปจัดการ เขาเช็คอีเมลจากโทรศัพท์มือถือได้ จึงนั่งไล่เช็คไปจิบกาแฟไป จนกระทั่งไปสะดุดตากับอีเมลที่ใช้ชื่อว่า Secret Letter ไม่เคยมีใครใช้ชื่อนี้ส่งอีเมลมาหาเขาก่อน ต่อเมื่อเปิดดูก็อยากจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งด้วยความโมโห เขาเดินงุ่นง่านข่มสติอารมณ์อยู่พักใหญ่ แล้วตัดสินใจขับรถออก ขับไปบนถนนใหญ่อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เลี้ยวเข้าอีกถนนเพื่อลัดเลาะมาสู่ซอยเล็กๆซอยหนึ่ง แล้วตรงเข้าไปจอดที่หน้าบ้านสองชั้นสีขาวที่อยู่ทางด้านซ้ายของซอย มิตร คุณจริงๆด้วย แพรวดีใจจังเลยค่ะที่คุณมา พิษศินีกำลังเปิดประตูรั้วบ้าน พอเห็นเขาเดินลงมาจากรถก็วิ่งเข้าไปกอดด้วยความดีใจ นี่หน้าคุณไปโดนอะไรมาคะเนี่ย เธอถามถึงรอยฟกช้ำดำเขียวบนใบหน้าเขา ช่างมันเถอะ ผมไม่อยากพูดถึงมัน เขาพูดสะบัดสะบัด ก็ได้ค่ะ มิตรคะ คุณไม่มาหาแพรวเลยตั้งหลายเดือนแล้วนะคะ สาวใหญ่พูด พลางกอดเอวเขาพาเดินเข้าไปในตัวบ้าน ก็ผมบอกแล้วไงว่าเราต้องหยุดเจอกันสักพัก ไม่รู้ใครถ่ายรูปตอนที่เราไปเที่ยวหัวหินด้วยกัน แล้วส่งให้คุณจันดู เขาหมายถึงจดหมายจากหัวอกเมียหลวงฉบับแรก ที่จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครส่งไปให้ภรรยาเขา แต่เขาเดาว่าน่าจะเป็นฝีมือของพนักงานต้อนรับที่เขาพาเธอเข้าพัก จำได้ว่าพนักงานคนนั้นเคยทำงานกับเขาตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทั่วไป อยู่ที่โรงแรมในเครือของตระกูลเบญจทรัพย์ที่พัทยาเมื่อหลายปีก่อน สงสัยว่าพนักงานคนนั้นอาจส่งรูปมาเพื่อขอแลกเงินจากจันจิรา แล้ววันนี้ทำไมมาหาแพรวได้ล่ะคะ เธอพูดเสียงอ่อนหวาน พร้อมค่อยๆปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตเขาออกทีละเม็ดอย่างช้าๆ ผมเบื่อ เซ็ง วันนี้คุณลาป่วยได้ไหม อยู่เป็นเพื่อนผมนะ โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก พิษณีหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาส่งข้อความไปลาป่วยทันที มิตรคะ แพรวคิดถึงคุณค่ะ แพรวรอคุณอยู่คนเดียว รอทุกวันว่าเมื่อไหร่คุณจะมาหา เธอพูด พลางใช้นิ้วชี้ไล้แผ่นอกกว้างของเขาเบาๆ ก็มาหาแล้วนี่ไง เขาใช้เสียงหวานนุ่ม แล้วอุ้มร่างอวบอิ่มนั้นขึ้นไปนั่งบนโต๊ะที่มีเอกสารวางอยู่ปึกหนึ่ง และมีคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กตั้งอยู่ด้วย มิตรคะ คุณรักแพรวไหม เธอถามออดอ้อน แล้วยื่นริมฝีปากสีแดงสดไปจูบที่ปลายคางเขา จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปที่ใบหู รักสิครับ เสียงเขาเริ่มแตกพล่าด้วยอารมณ์สุนทรีในสัมผัสอันรื่นรมนี้ ทั้งสองกอดจูบเคล้าคลอกันพักใหญ่ จากนั้นเขาก็ค่อยๆดึงชายกระโปรงเธอขึ้นมา แล้วก้มลงไปจูบที่ต้นขาขาวนวลเนียนนั้น แต่แล้วหางตาก็เหลือบไปเห็นซองจดหมายสีเหลืองบนโต๊ะ เขาหยุดชะงักทันที เอื้อมมือหยิบซองขึ้นมา จึงได้เห็นว่าใต้ซองคือรูปถ่ายที่เหมือนกับที่จันจิรานำมาโยนใส่เขาเมื่อเช้านี้ไม่มีผิด รูปพวกนี้มาอยู่ที่คุณได้ยังไง เขาถามเสียงเข้ม เออ คือแพรว แพรว พิษณีพูดไม่ออก ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาหา จึงไม่ทันได้จัดบ้านและเก็บหลักฐานให้ดีเสียก่อน อย่าบอกนะว่ามันเป็นฝีมือคุณ เขากระชากเธอลงจากโต๊ะ แล้วผลักเธอล้มลงกับพื้น คุณส่งรูปพวกนี้ไปให้คุณจันใช่ไหม คุณแอบถ่ายรูปผมกับอันนาเมื่อคืนใช่ไหม เธอตกใจที่เขาทำรุนแรง ความเจ็บปวดที่บั้นท้ายไปกระแทกกับพื้นอย่างจัง ไม่เท่ากับความรวดร้าวในหัวใจ เธอจึงพูดออกมาด้วยความน้อยใจ ใช่ค่ะ แพรวทำเอง ไหนๆเธอก็ยอมรับแล้ว ก็พรั่งพรูมันออกมาให้หมดเลยแล้วกัน ก็คุณบอกว่าต้องอยู่ห่างจากแพรว เพราะกลัวคุณจันจะรู้ว่าผู้หญิงในรูปคือแพรว แต่คุณกลับไปคบหากับอันนา อย่าคิดว่าแพรวไม่รู้นะ เมื่อหลายเดือนก่อน พิษณีต้องกล้ำกลืนฝืนทน ที่เขามาบอกว่าต้องยุติความสัมพันธ์กับเธอชั่วคราว เพราะกลัวว่าจันจิราจะจับได้ว่าผู้หญิงในรูปจากจดหมายจากเมียหลวงฉบับแรกคือใคร แต่เธอก็ยังแอบตามเฝ้าดูความเป็นไปของเขาอยู่ ด้วยความคิดถึง ทำให้เธอได้รู้ว่าเขาเริ่มคบหากับอนัญญา เธอจึงคอยติดตามและหาจังหวะเหมาะๆเพื่อถ่ายรูปพวกนี้ คุณทำอย่างนี้ทำไม เพราะหวังจะให้ผมกลับมาหาเหรอ เขาถามเหยียดเหยียด ใช่ แล้วแพรวก็ทำสำเร็จ คุณกลับมาหาแพรวจริงๆ เธอพูดอย่างสะใจ เขากระชากเธอขึ้นมาจากพื้น แล้วจับร่างอวบอิ่มพิงไว้กับผนังห้อง ผู้หญิงอย่างคุณมันก็มีไว้แค่ให้ผมระบายอารมณ์เวลาเซ็งๆเท่านั้นแหละ จำไว้ด้วยนะ พิษณี เขาจ้องหน้าเธอเขม็งด้วยความโกรธ ไหนคุณเคยบอกว่ารักแพรวไงคะ คุณบอกว่าถ้าหางานใหม่ได้แล้ว และลูกสาวโตพอ คุณจะหย่ากับคุณจันจิรา เธอยังจำทุกคำที่เขาพร่ำบอกได้ดี คุณจะมาเอาอะไรกับคำพูดผู้ชายเวลามันอยากเล่า มันก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ เขาพูดอย่างหัวเสีย แต่คุณก็บอกตลอดว่าไม่เคยรักคุณจันจิราเลย คุณอยากหย่า ใช่ ผมไม่เคยรักคุณจัน แต่ผมก็ไม่ได้แต่งงานกับเขาเพราะความรักอยู่แล้ว ผมแต่งเพราะเงิน และผมจะไปหย่ากับเขาทำไม อีกอย่าง ผมไม่คิดว่าคุณจะเชื่อจริงๆหรอกนะ ว่าผมจะยอมหย่าเพื่อคุณ เราพอใจร่วมกัน ผมได้ระบายออก ส่วนคุณก็ได้เงินไปส่งเสียลูก ไปซื้อเสื้อผ้าของใช้แพงๆ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สำหรับผู้หญิงอย่างคุณ เขาไม่คิดว่าตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆที่มีเธอเป็นเมียเก็บอยู่นั้น เธอเชื่อว่าเขาจะจริงจังด้วย คุณมิตร คุณดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจ น้ำตาไหลเอ่อมาที่ดวงตาทั้งสองข้าง จะไม่ให้ผมคิดอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อคุณเข้ามาหาผมเอง ให้ท่าสารพัด ผมว่าผู้หญิงแบบคุณไม่ควรคิดว่าจะมีผู้ชายที่ไหนมาจริงจังด้วยนะ เขายังไม่เลิกดูถูกเธอ และมันทำให้เธอสุดจะทน จึงโพล่งออกมาด้วยความเจ็บแค้น คุณคงคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงใจง่ายสินะ มันก็เหมาะแล้วล่ะกับผู้ชายหน้าโง่อย่างคุณ หมายความว่าไง ฉันไม่ใช่แค่เป็นคนส่งรูปคุณกับอันนาไปให้คุณจันหรอกนะ แต่ฉันนี่แหละที่เป็นคนส่งรูปคุณกับฉันตอนไปเที่ยวหัวหินด้วยกันไปให้เมียคุณดู ฉันตั้งกล้องไว้ตั้งหลายตัว คุณมันหน้าโง่ที่ไม่รู้ตัวเลยว่าโดนแอบถ่าย แถมยังไม่สงสัยสักนิดว่าคนที่ทำน่ะคือฉันเอง <laughs> มิตรได้ฟังดังนั้นก็โกรธจัดจนหน้าดำหน้าแดง ไม่คิดเลยว่าเขาอยู่กับอสรพิษชัดๆ เขาระบายอารมณ์โดยใช้มือขวาบีบไปที่ลำคอขาวนวลของเธอ คุณนี่มันบ้าสิ้นดี มีที่ไหนกันส่งรูปที่ตัวเองเป็นเมียน้อยไปให้เมียหลวงดู คุณทำไปเพื่ออะไร คุณจะได้อะไรจากการที่ผมต้องทะเลาะกับคุณจันฮะ ก็คุณจะได้หย่ากับเธอสักทีไงเล่า มิตรนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ แล้วก็ต้องหัวเราะออกมาอย่างสะใจ คุณนี่โง่จริงๆ ไม่รู้เลยเหรอว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เงินที่ผมให้คุณเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกเป็นแสนๆนั่นน่ะ มันเป็นเงินของคุณจันทั้งนั้น ลำพังเงินเดือนผมใช้คนเดียวก็ชนเดือนแล้ว ถ้าผมหย่ากับคุณจันจริงๆ คุณก็ต้องเดือดร้อน เพราะผมไม่มีเงินให้คุณหรอกนะ เขาปล่อยมือจากการบีบคอเธอและกำลังจะผละออก เฮ้อ ถ้าฉันไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน ป่านนี้คนที่โรงแรมคงเมาส์กันให้แซดแล้วล่ะ เรื่องคุณกับอันนา พิษณีพูดอย่างสะใจ นี่ก็เป็นคุณอีกนะเหรอ ที่ส่ง forward mail บ้าบออะไรนั่นไปที่อีเมลบริษัท อันนาเขาเป็นเพื่อนคุณนะ ทำอย่างนี้ได้ยังไง เพื่อนเหรอ แล้วใครใช้ให้เขามาแย่งคุณไปจากฉันล่ะ แล้วเขารู้ที่ไหนกันเล่าว่าคุณเป็นเมียเก็บผม ตอนนี้รู้แล้วค่ะ ทั้งมิตรและพิษณีหันไปตามเสียงที่ดังมาจากทางประตูบ้าน อนัญญายืนมองพวกเขาทั้งสองคนด้วยสีหน้าผิดหวังอย่างรุนแรง น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง อันนา คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มิตรถามอย่างตกใจ หญิงสาวไม่ตอบ แต่กลับวิ่งออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว มิตรวิ่งตามไป ถึงแม้ว่าเขายังโกรธที่โดนเธอหลอก แต่สายใยความผูกพันที่เคยมีให้ก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง เขาวิ่งตามจนทันพอดีกับตอนที่เธอขึ้นไปนั่งบนรถและกำลังจะปิดประตู เขาเอื้อมมือไปง้างประตูไว้ได้ทัน อันนาฟังผมก่อนนะ ผมไม่เคยคิดจริงจังกับพิษณี แต่ผมจริงจังกับคุณนะ ตอนที่เราคบกัน ผมคิดจะหย่ากับคุณจันจริงๆ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ยิ่งเขาได้ใกล้ชิดเธอเท่าไหร่ ก็ยิ่งรักเธอ ยิ่งหลงไหลเธอเท่านั้น เมื่อคืนแค่เห็นเธอมานั่งรออยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน หัวใจที่กำลังหม่นหมองของเขาก็กลับมีประกายแวบขึ้นมาทันที เขายังคิดเลยว่าเมื่อเธอตกเป็นของเขาแล้ว เขาก็จะให้อภัยเธอและจะไม่สนผู้ชายหน้าไหนทั้งนั้น แต่เธอดันเอานาฬิกาทรายมาฟาดเขาเสียนี่ พอเถอะค่ะคุณมิตร อันนาไม่อยากฟังคำแก้ตัว จริงๆแล้วเรื่องนี้อันนาผิดเอง อันนาทำตัวเอง อันนาไม่โทษใคร เธอพยายามจะดึงประตูรถปิด ผมรักคุณนะอันนา ผมรักคุณจริงๆ ผมไม่สนใจผู้ชายคนนั้นอีกต่อไปแล้ว เขาจะเป็นเพื่อนคุณจริงๆ หรือเป็นใครผมก็ไม่สน คุณอย่าไปจากผมเลยนะ เขาเหลือบไปเห็นพิษณีที่วิ่งตามออกมา สาวใหญ่มองเขาด้วยสายตาสะใจ ก่อนจะปิดประตูรั้วแล้วเดินกลับเข้าบ้านไป เขารู้ทันทีว่าไม่เหลือใครอีกแล้ว ที่เขาพูดจาดูถูกพิษณีไปนั้น เธอคงไม่ให้อภัย ส่วนภรรยาตีทะเบียนของเขาอย่างจันจิรา ก็ดูท่าว่าจะเอาจริงเรื่องหย่า เขามั่นใจว่าเธอต้องหาทางบีบให้เขายอมหย่าจนได้ แล้วผู้ชายขี้เหงาอย่างเขาจะอยู่คนเดียวได้อย่างไร เขาจึงต้องการอนัญญาไว้เพื่อเป็นกำลังใจ อันนา ให้อภัยผมสักครั้งนะครับ ผมรักคุณจริงๆ คุณไม่ได้รักอันนาจริงๆหรอกค่ะคุณมิตร เพราะถ้าคุณรักจริง คุณจะไม่ยอมให้อันนาทำผิด แต่อันนาบอกไปแล้วว่าอันนาไม่โทษใคร อันนาเองที่ยอมคบหากับคุณ ทั้งๆที่รู้ดีว่าคุณยังไม่ได้หย่าขาดจากภรรยา อันนาไม่ได้โดนคุณหลอก อันนาผิดเอง เมื่อความหลงผิดเจือจางลง ดวงตาของเธอก็เริ่มมองเห็นสิ่งที่ถูกต้องขึ้นมา ถึงยังไม่ได้หย่า แต่คุณก็รู้ว่าผมแยกกันอยู่กับคุณจันทร์ก่อนที่จะมาคบคุณ ผมไม่ได้รักเขา และผมก็ไม่คิดว่าเขารักผมด้วย แต่ผมรู้ว่าคุณรักผม และผมก็รักคุณ เรารักกันจริงๆ และเราก็แค่ทำตามหัวใจตัวเองเท่านั้นนะอันนา ความรักไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คนทำผิดค่ะคุณมิตร พูดจบ อนัญญาก็กระชากประตูรถปิด แล้วขับถอยออกไป อนัญญาขับรถพร้อมกับปล่อยโฮออกมา กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆ ก่อนหน้านี้ตอนที่เธอนั่งร้องไห้อยู่ในรถตรงที่จอดรถของโรงแรม เธอได้รับข้อความลาป่วยทางโทรศัพท์มือถือจากพิษินี จึงตั้งใจจะมาเยี่ยม แต่เมื่อมาถึงเห็นรถมิตรจอดอยู่หน้าบ้านก็เกิดความสงสัย จึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้าน และทันได้เห็นเขาจับสาวใหญ่พิงผนังไว้ เธอรับไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่ได้ยินและได้เห็น ทั้งเสียใจ ทั้งผิดหวัง ที่ต้องเสียผู้ชายที่รักมานานกับเพื่อนรุ่นพี่ที่ไว้ใจไปพร้อมๆกัน แล้วยังจะงานที่ทำมานานถึงสิบปีอีกเล่า เหมือนทุกอย่างกำลังถล่มทลายลงตรงหน้า แต่จะโทษใครได้ถ้าไม่ใช่ตัวเอง หญิงสาวออกจากลิฟต์เพื่อเดินเข้าห้องพักอย่างอ่อนล้า แต่เมื่อเปิดประตูเข้าห้องก็ต้องชะงักงัน เพราะเห็นฮานาและจันจิรานั่งอยู่บนโซฟาเบดในห้องรับแขกกระทัดรัดของเธอ มาได้แล้วเหรอ ยายปีศาจหน้าซื่อ เฮ้อ ให้ฉันกับแม่รอตั้งนาน เด็กสาวเปิดศึกก่อนเลย แม่ หมายความว่าไง เจ้าของห้องงงเป็นไก่ตาแตก จะหมายความว่าไง ก็นี่ลูกสาวฉัน จันจิลาลุกขึ้นตอบโดยไม่หันไปมองหน้าอนัญญาเลยสักนิด หญิงสาวตกใจจนแทบจะตั้งสติไม่อยู่ เมื่อคิดได้ว่าถ้าฮานาคือลูกสาวของจันจิลา นั่นก็หมายความว่าเธอคือลูกสาวคนเดียวของมิตรที่ชื่อชมจันทร์ ไม่คิดเลยนะว่าพี่จะมาตีสนิททำดีกับหนู เพื่อหวังจะให้หนูยอมรับว่าเป็นเมียน้อยพ่อ เด็กสาวเดินมายืนจ้องหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เดี๋ยวก่อนนะฮานา พี่จะไปตีสนิทกับหนูทำไม ในเมื่อพี่ก็เพิ่งจะรู้ตอนนี้เองว่าหนูเป็นลูกสาวคุณมิตร ถึงรู้แล้วเธอก็ยังงงๆอยู่เลยว่าทำไมโลกมันกลมขนาดนี้ เด็กสาวนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง จริงสิ เธอไม่เคยบอกสักครั้งว่าพ่อแม่เป็นใคร แถมยังใช้ชื่อปลอมอีกต่างหาก ก็ ก็พี่อาจจะเคยเห็นหนูในแมกกาซีนเล่มไหนสักเล่มก็ได้ แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร แมกกาซีนเล่มไหนล่ะ แล้วอย่าลืมนะฮานา ว่าหนูเป็นคนมาหยิบกระเป๋าพี่วิ่งหนีไปวันที่เราเจอกันครั้งแรกที่ผับน่ะ พี่ไม่ได้ไปหาหนูก่อนสักหน่อย ใช่ หญิงสาวพูดถูกทุกอย่าง เธอคงจะไม่ได้มาหลอกตีสนิทอย่างที่คิดไว้ทีแรกจริงๆ จะยังไงก็ช่างเถอะ เลิกเรียกหนูว่าฮานาสักที ต่อไปนี้ไม่มีฮานาอีกแล้ว ชมจันทร์ได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อฮานาจากตัวละครนางเอกในซีรีส์เกาหลีที่เธอชื่นชอบนักหนา เธอใช้ชื่อนี้ทุกครั้งยามออกท่องราตรี เพราะไม่อยากให้ใครรู้จักประวัติจริงๆของตนเอง ที่มานี่ก็เพื่อจะมาดูว่าพี่จะทำหน้ายังไง คิดไม่ถึงว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้ เช้าวันนี้หลังจากที่จันจิราออกจากบ้านมิตรมาด้วยความโกรธ พอกลับถึงบ้านก็พบว่าลูกสาวยังไม่ไปโรงเรียน เธอไม่มีกระจิตกระใจจะถามว่าทำไมไปสายนัก จึงรีบเอารูปถ่ายของมิตรกับอนัญญามายื่นให้ดูเพื่อบอกว่าเธอจะอยากขาดจากเขาแน่นอนแล้ว เพราะจับได้ว่าเขามีเมียน้อย เมื่อชมจันทร์เห็นรูปก็ต้องขนลุกซู่ เพราะไม่คิดว่าพี่สาวที่เคยไว้ใจไปขออาศัยอยู่ด้วย จะกลายมาเป็นเมียน้อยพ่อไปได้ เธอโกรธแค้นเหมือนโดนหักหลัง คิดว่าอนัญญาหลอกมาตีสนิท จึงเล่าให้แม่ฟังเรื่องที่รู้จักกับหญิงสาว แล้วพาแม่มาที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ โดยตั้งใจจะมาต่อว่าให้สมแค้น แต่เมื่อมาถึงเจ้าของห้องกลับไม่อยู่ จึงใช้คีย์การ์ดที่ยังไม่ได้คืน ถือวิสาสะเปิดห้องเข้ามานั่งรอหน้าตาเฉย หน้าตาก็ดี การงานก็ดี รายได้ก็ไม่น้อย ทำไมถึงไม่หาผู้ชายที่เขาไม่มีพันธะไม่ได้ หรือว่าชอบแบบต้องหลบหลบซ่อนๆ มันตื่นเต้นดีใช่ไหม จันจิราพูดเสียงเรียบ และยังคงไม่มองหน้าอนัญญา แต่ดิฉันไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับคุณมิตรนะคะ ฮึ แล้วภาพที่ฉันเห็นคืออะไรกันล่ะ เล่นหมากเก็บกันเหรอ พูดจบ แม่ของชมจันทร์ก็โยนรูปสองสามใบลงไปบนโต๊ะหน้าโซฟาเบด อนัญญาเอือมระอาที่จะเห็นรูปถ่ายพวกนี้เหลือเกิน เห็นมันมาตั้งแต่เช้า และรูปเหล่านี้ก็ยังคงติดแน่นฝังใจอยู่จนถึงตอนนี้ จะโทษพิษณีคนถ่ายก็ไม่ได้ ในเมื่อเธอไปหาเขาที่บ้านเอง จะโทษมิตรก็ไม่ได้อีก เพราะถ้าเธอไม่ยอมตกลงคบหากับเขา ก็คงไม่ต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ หญิงสาวยืนนิ่งเงียบ เพราะไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไรดี จันจิราจึงได้โอกาสถากถางต่อ ถ้าเธอเดือดร้อนเรื่องเงินจนต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อหาเงินไปเลี้ยงพ่อแม่หรือเลี้ยงลูก มันก็ยังมีความดีอยู่บ้าง แต่นี่ดูๆแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่กลับเลือกที่จะเป็นเมียน้อยด้วยความสมัครใจ ผู้หญิงแบบนี้จะให้เรียกว่าอะไรดีนะ จันจิลาหยุดไว้แค่นั้น ร่าน ชมจันต่อให้ทันที นี่พวกคุณเป็นใครกัน เสียงจากชายหนุ่มร่างสูงดังขึ้นตรงหน้าประตูห้อง จากนั้นเขาก็สาวเท้ายาวๆเข้ามายืนจ้องหน้าเด็กสาว ทำให้เธอต้องไปหลบอยู่หลังแม่ ออกไปทั้งสองคน ไม่งั้นจะแจ้งความข้อหาบุกรุก เสียงเขาแข็งกร้าวยิ่งนัก แม้แต่อนัญญายังต้องตกใจ เพราะไม่เคยเห็นกวินดุขนาดนี้มาก่อน อย่างเมื่อคืนที่มีเรื่องชกต่อยกัน เขายังไม่ดุแบบนี้ แต่ออกแนวยียวนกวนประสาท เพื่อยั่วโมโหมิตรมากกว่า อย่าหวังนะว่าจะได้ทำงานที่โรงแรมที่ไหนอีก ฉันจะส่งแบล็คลิสต์ไปให้ทั่วเลย จันจิลาพูดทิ้งท้าย ก่อนจะจูงมือลูกสาวเดินออกจากห้องไป อนัญญาทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาเบด ฟุบหน้าไปกับมือทั้งสองข้าง ร้องไห้สะอึกสะอื้น กวินลงไปนั่งกับพื้นด้านหน้าหญิงสาว แล้วค่อยๆดึงมือเธอออกจากใบหน้า แล้วจึงใช้นิ้วโป้งบรรจงเช็ดน้ำตาให้เธออย่างแผ่วเบา ต่อเมื่อหญิงสาวลืมตามาเห็นหน้าเขาใกล้ๆ ก็ต้องตกใจจนร้องถาม วิน หน้าช้ำขนาดนี้เลยเหรอ เจ็บไหม เจ็บสิ เจ็บมากด้วย เจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย เขาตอบแล้วร้องโอดโอย ดูเจ็บปวดเกินจริงไปมาก Over acting ตลอดเลยนะ เธอพูด พลางลุกไปหยิบผ้าขนหนูมาห่อน้ำแข็งสองสามก้อน แล้วนำมาประคบที่ข้างแก้มเขา โอ้ยเย็น เขาสะดุ้ง แต่ไม่ได้เคลื่อนตัวหนี กลับจับมือบางนั้นให้อยู่ตรงแก้มเขาไม่ยอมปล่อย โวยวายอยู่นั่นแหละ ที่ตอนมีเรื่องไม่เห็นกลัว พูดแล้วเธอก็แกล้งกดมือลงไปที่แก้มเขาแรงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาร้องเสียงดังมาก แล้วยิ่งจับมือหญิงสาวแน่นเข้าไปอีก อนัญญาประคบรอยช้ำตรงบริเวณข้างแก้ม และปลายคางของกวินอยู่สักพัก ก็พลันนึกไปถึงใบหน้าของผู้ชายอีกคน เขาก็มีรอยฟกช้ำไม่ต่างกัน ป่านนี้จะมีใครประคบร้อนประคบเย็นให้หรือยังนะ นึกแล้วน้ำตาก็ไหลพรากลงมาอีก เธอจึงลุกขึ้น วิ่งเข้าห้องนอน ซุกหน้าลงกับหมอน แล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกรอบ กวินพอจะเข้าใจความรู้สึกของเธอ การตัดใจจากคนที่รักมาเนิ่นนานไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อคืนเขาก็พยายามจะตัดใจจากเธอเหมือนกัน ตั้งใจว่าจะไม่มายุ่งมาวุ่นวายกับเธออีก แต่จนแล้วจนรอดก็อดเป็นห่วงไม่ได้ จึงต้องกลับมาหา เมื่อมาถึงหน้าห้องจึงได้ยินคำตอบว่าของสองแม่ลูกก็เลยรีบเข้ามา และพอได้เห็นหน้าจันจิรา เขาก็จำได้ทันทีว่าเคยอ่านประวัติของเธอจากหนังสือแมกกาซีนในห้องของอนัญญานี่แหละ รู้ดีว่าเธอคือภรรยาของมิตร และยังเป็นลูกสาวคนเล็กของตระกูลเบญจทรัพย์ เจ้าของโรงแรมที่หญิงสาวอันเป็นที่รักทำงานอยู่อีกด้วย ต่อเมื่อได้ยินสิ่งที่จันจิราพูด เขาก็เดาได้ว่าอนัญญาคงโดนไล่ออกจากงานแน่แล้ว ความสงสารแล่นเข้าสู่ขั้วหัวใจ นี่เธอจะต้องเสียทั้งความรัก เสียทั้งการงานเลยหรือ เขาไม่รู้จะช่วยเธออย่างไรดี อยากจะเข้าไปปลอบใจเหลือเกิน แต่เธอคงไม่อยากพบใครในตอนนี้ สิ่งที่คิดว่าพอจะทำได้ก็คือ หยิบกีตาร์ตัวเก่ง ซึ่งยังวางทิ้งไว้ในห้องเธอ แล้วเดินไปนั่งลงกับพื้น โดยเอาหลังพิงประตูห้องนอนเธอไว้ ดีดกีตาร์พร้อมร้องเพลงคลอเบาๆ เผื่อว่าเสียงเพลงและดนตรีจะช่วยบรรเทาความเศร้าให้เธอได้บ้าง หากเธอร้อน ขอเป็นน้ำเย็นประโลมหัวใจ หากเหน็บหนาว ขอเป็นอุ่นไอโอบรอบกายเธอ อย่าคิดว่าไม่มีใคร เพราะฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ อยากบอกเธอ ที่ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย โปรดติดตามตอนต่อไป สนใจสั่งซื้อนิยายของกอใจ หาซื้อได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ หากเธอร้อน ขอเป็นน้ำเย็นประโลมหัวใจ หากเหน็บหนาว ขอเป็นอุ่นไอโอบรอบกายเธอ อย่าคิดว่าไม่มีใคร เพราะฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ อยากบอกเธอ ที่ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย